สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 สายรูดนะคะ สูตรเม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ 8 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางไม่ออกนะคะ หยุดสงกรานต์นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็น่าจะหยุดนะคะ พี่น้องจ๋า หยุดสงกรานต์เหมือนกันเนาะพี่น้อง แนวทางเราไปออกวันที่ 19 นะคะ พี่น้องจ๋า วันจันทร์ที่ 19 นะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ สำหรับวันที่ 8 ที่ให้ไปนะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 0 นะคะ แนวทางออกนะคะ 93 กับ 17 นะคะ มาตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า มาตัววิ่งเนาะ ตามลุ้นตามต่อกันนะคะ สำหรับวันที่ 19 เนาะ แต่สูตรอื่นเข้านะคะ พี่น้องจ๋า สูตร 2 สูตร 2 แล้วก็สูตร 3 ตัวแตกอยู่นะคะ ก็ไปตามต่อตามลุ้นกันต่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ก็คำนวณตามสูตรกำลังรายวันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันที่ 19 นะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ลาวพัฒนา ขออภัยนะคะ ลาวพัฒนา สูตร 1 นะคะ สายรูดนะคะ เน้นรูดนะคะ สูตร 1 เน้นรูดนะคะ เด่นนะคะ เด่น 2 นะคะ เด่น 2 เด่น 2 วิ่งตัวไหนดีเนาะ เด่น 2 วิ่ง 5 นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่ง 5 เนาะ รอบที่แล้ว 3 ตัว 3 ตัวในตารางแตกนะคะ แต่เจาะไม่แตกนะคะ เจาะเกือบแตกนะคะ 3 ตัวก็เกือบแตกเนาะ เรามารูด 2 กันนะคะ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเลยนะคะ ชอบนะคะ 20 21 22 25 จริงๆรูดนี่ไม่ต้องเน้นก็ได้จริงๆ คือชอบทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า 26 แต่ก็อยากเน้นให้เพราะว่าในตารางมันมีนะคะ มีในตารางเนาะก็เลยเน้นให้พี่น้องนะคะ ว่าชอบในตารางมันจะมีตัวไหนบ้างอย่างนี้นะคะ พี่น้องสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ถ้าไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขนะมีความสุขทุกๆวันเลยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ